คือต้องยอมรับนะครับว่ามันคือการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้เห็นถึงความสำคัญ ของเรื่องการจัดการปัญหาความมั่นคงขนาดนั้น ผมคิดว่าการส่งสัญญาณแบบนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ไม่ดีต่อประชาชนชาวไทยเลยนะครับ เราทุกคนทราบดีว่ารัฐมนตรีกลาโหมสำคัญ แล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของการจะไปเซ็นซื้อไอ้เรื่องของ อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเท่านั้นเนาะแต่มันมีความสำคัญในเรื่องของยุทธศาสตร์ ในเรื่องของการที่จะทำงานนะครับร่วมกับสภาความมั่นคง ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับมีบทบาทอย่างสำคัญในการที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในกัมพูชาและกับไทยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ารัฐบาลไม่เห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันก็มีปัญหาแน่นอนนะครับมันคือการส่งสัญญาณที่ผิดอย่างมาก แล้วมันอาจจะทำให้คนจำนวนมากก็จะรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆในสภาวะที่เรายังมีความอีรุงตุงนังกับทางกัมพูชาเนี่ยทำไมอยู่ๆเราไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมนะซึ่งผมคิดว่ามันไม่สามารถเข้าใจได้จะบอกว่าต้องรอบางคนเนี่ยผมคิดว่าวิธีการคิดแบบนี้เนี่ย มันเป็นวิธีการคิดที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าการจะบอกว่าต้องรอให้บางคนมีคุณสมบัติพร้อมก่อนเนี่ยคือประเทศนี้ผมว่ายังมีหลายคนที่สามารถทำหน้าที่เป็น รัฐมนตรีกลาโหมได้โดยที่ไม่ต้องรอใครบางคนนะฮะ